สวัสดีค่ะ เรามาจากห้อง สามจุดสี่ กลุ่ม สอง นะคะ สมาชิกมีทั้งหมด สาม คนค่ะ วันนี้เราจะมาวัดเสาไฟถนนด้วยทฤษฎีความคล้ายกันค่ะ
เรามุ่งหน้าตามหาแกนไลน์ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตามหาของถ่ายงานครูโอ๊ตค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ริมกกกันนะคะ
นี่เรามาถึงจุดหมาย
แล้วอันนั้นก็คือของที่เราจะวัดความสูงนะคะทุกคน สิ่งแรกที่เราจะใช้เลยก็คือกระจกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็วางกระจกลงค่ะ แล้วก็ถอยให้เห็นหัวมุมเสาในกระจกค่ะ อันนี้วงให้ค่ะเผื่อไม่เห็น เนื่องจากเราไม่มีตลับเมตรนะคะ เราจะวัดด้วยความยาวของเท้าตามคลิปเลยค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ให้วัดจากตรงที่เราเห็นหัวมุมเสาไปยังกระจกค่ะ อันนี้คือเราวัดแล้วก็จะได้สี่เก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นการวัดจากกระจกไปยังของที่เราจะหาความสูงค่ะ พอวัดออกมาก็จะได้ประมาณเจ็ดเก้าครึ่งนะคะ อันข้างล่างที่วงก็เป็นกระจกนะคะ ส่วนอันข้างบนคือเสาไฟถนนค่ะ ให้เราลากเส้นมาแบบนี้นะคะ แล้วหนึ่งร้อยหกสิบก็จะเป็นส่วนสูงค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการวัดระยะทางด้วยความยาวของเท้าค่ะ หนึ่งก้าวจะยาว ยี่สิบสี่ เซนค่ะ เราเดินทั้งหมด สี่ก้าวก็จะเป็น ยี่สิบสี่ คูณ สี่ เท่ากับ เก้าสิบหก เซนค่ะ อันต่อไปจะเดินได้ เจ็ดก้าวครึ่งค่ะ เอา ยี่สิบสี่ ไปคูณ เจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเอา ยี่สิบสี่ หาร สอง ค่ะ จะได้ สิบสอง และสุดท้ายก็เอา หกสิบแปด บวก สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนค่ะ คำนวณหา x กันค่ะ เอาส่วนสูงก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ มาส่วน x ค่ะ เท่ากับ เก้าสิบหก ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ นี่ก็จะเป็นระยะทางค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็นำมาคูณไขว้ ก็จะได้ว่า x เท่ากับ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ส่วน เก้าสิบหก ค่ะ แล้วก็นำมาตัดกันค่ะ ก็จะได้ สามร้อย ค่ะ จะสรุปได้ว่าเสาไฟถนนสูง สามร้อย เซนติเมตร หรือ สาม เมตรนั่นเองค่ะ